ช่วงนี้มีคนถามเข้ามาเยอะมากๆครับว่า พี่ว่าตอนไหนสนุกที่สุดในซีซั่นนี้อะหรือว่าพี่ว่าตอนไหนสนุกน้อยสุด เพราะว่าซีซั่นที่หกเนี่ยมันเป็นซีซั่นที่เสียงแตกมากๆครับ คนชอบก็คือชอบเลย ไม่ชอบก็จะเซ็งไปเลย เราก็เลยถือโอกาสมาจัดอันดับชวนคุยกันสักหน่อยว่าตอนไหนสนุกที่สุดเรียงลำดับตามสิบอันดับนี้เลยครับคือบอกก่อนนะครับว่าอันเนี้ยไม่ได้บอกว่าตอนนั้นมันไม่ดีนะ แต่แค่อาจจะดู drop กว่าตอนอื่นก็เท่านั้นเอง โดยเราจะมาพูดทั้งจุดเด่นและจุดด้อยภายในตอน อาจจะมีถูกใจและขัดใจใครอยู่บ้างนะครับ ขอย้ำว่าเป็นความเห็นส่วนตัวก็แล้วกัน ถ้าใครคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาแก้ต่างกันได้นะครับ ถือว่าคุยกันสนุกสนุก อย่างน้อยก็ถือเป็นรีวิวฉบับรวบรัด รวดเดียวแบบสิบตอนไปเลยละกัน เอาล่ะถ้าพร้อมแล้ว ฝากกดไลค์คนละหนึ่งครั้ง แล้วเราไปลุยกันเลยครับ อันดับที่สิบ A Rick in King Morter's Mod สำหรับอันดับที่สิบ สำหรับพวกเราอะนะครับ เรายกให้ตอนอัศวินแห่งพระอาทิตย์ เป็นตอนที่น่าจะ drop ที่สุดใน Rick and Morty ซีซั่นที่หกนี้แล้วแหละครับ เพราะด้วยความที่มันเป็นตอนที่ใกล้จะจบ พวกเราก็คงคาดหวังต่างๆนานาว่า เฮ้ย มันต้องมีอะไร peak ๆดิวะ ไว้ปูไปตอนจบแบบที่ซีซั่นที่ห้าทำ อย่างการทิ้งปมใหญ่ๆเอาไว้ แล้วไประเบิดอีกทีช่วงไคลแม็กซ์ตอนท้ายของซีซั่น แต่เหมือนว่าพวกเราจะคาดหวังเยอะไปหน่อยกลายเป็นว่าสิ่งที่ได้กับสิ่งที่คิดมันต่างกันคนละขั้วเลย เรียกว่ามีทิ้งปมไว้แค่เรื่องริกบอทหน่อยเดียว ที่เหลือออกทะเลซะเยอะเลย กลายเป็นตอนตอนนึงที่ drop สุดๆ เมื่อเทียบกับตอนอื่นนะเนาะ แม้เรื่องไอเดียจะยังคงไว้ใจได้ก็ตาม อันดับที่เก้า Bethic Twinstinct ในส่วนของอันดับที่เก้าเนี่ยไม่เชิงว่ามันไม่สนุกนะครับ เพราะถ้านับในแง่ของการพัฒนาตัวละครเบสซานเชสที่จับเอาเรื่องราวของการรักตัวเองเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยก็ถือว่าเป็นไอเดียที่สร้างสรรค์สุดๆไปเลย แต่ว่านอกเหนือจากไอเดียที่เจ๋งแล้ว เราค่อนข้างเห็นพล็อตแบบนี้มาเยอะแล้วตามหนังทั่วไปนะครับ แถม อี พี นี้ก็ไม่ได้มีอะไรที่หวือหวาเหมือนตอนอื่นๆ นอกจากการพูดถึงปมของเวนูเซียนไวน์ที่ทำให้เบสเกิดตกหลุมรักตัวเองขึ้นมา มันก็แค่นั้นครับ ใช่ครับมันมีแค่นั้นเลยจริงๆ เราก็เลยจำใจต้องหยิบ อี พี นี้มาไว้อันดับที่เก้านั่นเองครับ อันดับที่แปด Rick A Mod Well Lived สำหรับอันดับที่แปดนะ เชื่อว่ากลุ่มคนดูไม่น้อยแหละครับ ที่น่าจะไม่เคยดูเรื่อง Die Hard มาก่อน แม้บางคนจะเกิดทันก็ตาม และยิ่งคนที่เกิดไม่ทันแล้วก็ยิ่งยากเลยที่จะตามไปหาดูนะ และนั่นมันก็เป็นเหตุผลหลักที่ทำให้ อี พี ที่คารวะเรื่อง Die Hard สุดๆแบบเนี้ยต้องตกมาอยู่อันดับท้ายๆในมุมมองของ Tooney tunes ครับ เพราะคนดูเขาไม่ get มุกหลายๆอย่างอะดิหรือถ้าส่วนตัวผมนะ ผมมาเคยดูแล้วก็ get กับหลายๆฉากเลย เพราะมันเหมือนกับต้นฉบับแบบเป๊ะๆ แต่ก็กลับมีหลายคนที่คอมเมนต์ถามว่าตรงตรงเนี้ยมันคืออะไรเหรอครับพี่ ตรงเนี้ยมันหมายถึงอะไรอะอะไรประมาณนี้ ก็เลยทำให้ความสนุกมันลดลงไปครับ แต่ถ้านับกันแค่เรื่องในเกมรอยนะ อันนี้บอกเลยว่ายอดเยี่ยมมากๆ การเล่นกับตัวละครมอร์ตี้ที่หลากหลาย มันเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆอะไทยบางทิ้งปมของมอร์ตี้หรืออีกชื่อหนึ่งคือมาธาที่ติดในเกมรอยเอาไว้อีก เพื่ออนาคตจะได้หยิบตัวละครตัวนี้มาใช้ได้ เรียกว่าเป็นการวางเกมที่ฉลาดมากๆ และถือเป็นหนึ่งในไอเดียการเล่าเรื่องที่เจ๋งที่สุดตอนหนึ่งเลยแหละครับ อันดับที่ เจ็ด Full Meta Jack Rick ความเดิมตอนที่แล้วสำหรับไอเดียเนี้ยยอมรับเลยนะครับว่าตอนที่ดูครั้งแรกเนี่ยโคตรจะว้าวเลย จนร้องเฮ้ยออกมาเลยแหละครับว่าแม่มคิดได้ไงวะเนี่ยโคตร beyond เลยว่ะมันเป็นไอเดียที่เหมาะสมกับเรื่องริกกับมอร์ตี้ที่สุดแล้วอะเพราะคอนเซปต์การเล่าเรื่องแบบ meta มันเรียกว่าเหนือความคาดหมายเราจริงๆนะ อารมณ์แบบว่าให้คนดูเดาต่อไม่ได้ว่า next move ของริกกับมอร์ตี้คืออะไรประมาณนั้นเลยครับ ซึ่งในตอนนี้ทีมงานเขาทำสำเร็จแบบไม่มีข้อกังขาเลยแหละ แต่ทั้งเนี้ยมันก็น่าเสียดายครับ เพราะนอกเหนือจากเรื่องไอเดียสุดเจ๋งนั้นแล้วอ่ะทั้ง อี พี ก็แทบไม่มีอะไรให้น่าจดจำเลย อย่างตัวละครหลอดเรื่องราวเนี่ยตอนที่โผล่มาตอนนั้นก็ถือว่าเป็นตัวละครที่จืดๆที่โผล่มาใน อี พี ที่จืดๆเหมือนกัน ใจก็แอบโล่งอยู่ว่าหมอเนี่ยมันตายลงได้ในตอนนี้สักทีนะ นั่นแหละ บอกเลยว่าเสียดายครับ เสียดายมากๆ น่าจะมีเรื่องราวที่พีคๆกว่านี้ใส่เข้ามาอีกเนาะ อันดับที่ หก Analyze Peace สำหรับอันดับที่ หก เนี่ย ผมยกให้เป็นหนึ่งในตอนที่พัฒนาตัวละคร Rick Sanchez ได้ดีที่สุดตอนหนึ่งเลยนะครับ หลังจากเคยชอบตอนของโทนี่หรือส้วมบนสวรรค์นั่นแหละ คือในที่สุดริกเขาก็ยอมไปบำบัดกับหมอวองสักทีนะ แม้จะไม่ยอมรับว่าตัวเองมาบำบัดก็เถอะ ซึ่งหลังจากไปหาหมอแล้วรับ quest มา สรุปริกเขาก็ดีขึ้นจริงๆด้วยนะครับ มีความเห็นอกเห็นใจคนมากขึ้น เข้าใจเหล่าตัวร้ายว่าเขาคิดยังไงมากขึ้น แม้กระทั่งสวมบทเป็นตัวร้ายแทน เพื่อแก้ปมของมันนั่น ริกก็ยังทำ มันก็เลยไม่แปลกครับที่ริกเขาจะเติบโตขึ้น แล้วเริ่มจะต่างไปจากเจ้าริกไพรม์ที่ไม่มีแม้แต่ความเป็นมนุษย์หลงเหลืออยู่เลยนั่นแหละ อีกทั้งฉากบู๊ ฉากกู้โลก และฉากเชิดชูตำนานในตอนนี้ก็ทำออกมาดีซะด้วย ก็เลยไม่แปลกครับที่ อี พี นี้จะติดมาในอันดับที่ หก ได้ อันดับที่ ห้า Final The Smith Station เอ่อสำหรับเจ้าตอนคุกกี้เสี่ยงทายที่มาติดอยู่อันดับที่ ห้า ได้เนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับ ขอยกให้กับไอเดียการเล่าเรื่องกับฉากแอคชั่นล้วนๆเลย เพราะ อี พี เนี้ยริกบูหนักมาก แล้วก็ใช้ gadget เยอะมากๆ คือเรียกว่าดูเพลินไม่มียืดเยื้อเลยอะมาถึงก็ใส่ใส่ลุยๆ ไม่ต้องอ้อมค้อมอะไรทั้งนั้น บูแหลกสุดๆ แถมที่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือ การหยิบเรื่องคุกกี้เสี่ยงทายที่ไม่น่าจะเอามาอธิบายเป็นวิทยาศาสตร์ได้เลย มาจับโยงกับเรื่องมนุษย์ต่างดาวแบบมีหลักการได้ซะอย่างนั้น คือจากแต่ก่อนมันแค่สุ่มๆไปงั้นๆ กลายเป็นที่สุ่มๆไปเนี่ยมันถูกกำหนดมาอยู่แล้ว จากสารความน่าจะเป็นที่อยู่ในปริภูมิเวลาจากตัวของเอเลี่ยนนั่นแหละ โอ้โห คิดได้ไงวะเนี่ย และนั่นแหละมันก็คือเหตุผลที่อันดับที่ ห้า ต้องเป็นตอนนี้ครับ อันดับที่ สี่ Regional Mod Pools Rick Bar Motion สำหรับ อี พี นี้ค่อยดีขึ้นกว่าตอนที่คารวะไดฮาร์ดขึ้นมาหน่อยนะครับ เพราะมีการอ้างอิงถึง Star Wars แบบเยอะมากๆ จนคิดว่าเป็น Star Wars episode ไปซะแล้ว โชคยังดีที่แฟนๆ Star Wars มีหลากหลายวัยกว่า Die Hard อะเนอะ คนก็เลย get กับเรื่องราวที่จะสื่อมากกว่า รวมถึงความฉีกกฎของทุกอย่างก็ยังมีมาเหมือนกันนะครับ กับไอเดียการเอา lightsaber พุ่งตกลงไปเป็นแนวดิ่ง ที่มันจะสามารถทำลายทุกอย่างได้ จนบานปลายไปถึงโลกแตกเลยทีเดียว เฮ้ย คิดได้ไงวะเนี่ย ตอนดูตอนแรกแบบ โอ้โห เอางี้จริงๆเหรอวะ ไอเราที่เป็นแฟน Star Wars ยังไม่เคยนึกเรื่องนี้เลย เพราะเอาจริงๆ ถ้าตัวเอกหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นลุค อนาคิน หรือพวกเจได มันพร้อมใจกันทิ้ง lightsaber เป็นแนวดิ่งบน Death Star นะ ป่านเนี้ยดาร์ธเวเดอร์คงกุมขมับไปแล้ว และมหากาพย์ Star Wars ก็คงจบไปนานแล้วนะ ยอมใจคนคิดไอเดียเลย พี่แกคิดได้ไงวะเนี่ย อันดับที่สาม Jurassic Morty การมาถึงของผู้ที่ฉลาดที่สุดตัวจริง เรียกว่าทำเราคนดูช็อกไปตามๆกันเลยแหละครับ พอทั่วโลกต่างก็คิดว่าไดโนเสาร์เป็นสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว เพราะปรับตัวอยู่บนโลกไม่ได้ แต่ความจริงแล้ว พวกมันวิวัฒนาการไปไกลกว่านั้น และออกจากโลกไปเพื่อพัฒนาเผ่าพันธุ์จนฉลาดที่สุดในจักรวาลได้ เอ่อ นี่มันพล็อตบ้าเลยวะเนี่ย โคตรแหวกแนว โคตรฉีกกฎสุดๆ แต่เนี่ยมันก็เหมาะสมกับริกกับมอร์ตี้ดีนะ รวมถึงการขิงกันของคนที่คิดว่าตัวเองฉลาดที่สุด ยิ่งบันเทิงเข้าไปใหญ่ครับ ผมเนี่ยสารภาพเลยนะ ตอนเห็นริกโดนไดโนเสาร์วาร์ปไปส่งที่บ้านน่ะ ช็อตนั้นมีเหวอเหมือนกันนะ มันโคตรจะหักหน้าเลย แต่ก็มาแอบนอยนิดนึง ตรงที่รอยแยกพหุจักรวาลที่ Evil Morty ได้เปิดไว้ในตอนจบของซีซั่นที่ ห้า มันกลับถูกเย็บรอยต่อแบบมักง่ายมากๆ เหมือนกับว่าเปิดตัวตัวละครไดโนเสาร์มาเพื่อการนี้โดยเฉพาะอะไรประมาณนั้นเลย เพราะใจเราก็คิดว่าโอ้โหริกคงต้องประดิษฐ์สุดยอดเครื่องมือนั่นนี่มาเพื่อปิดรอยแยกแน่นอนใช่ไหมครับ แต่กลายเป็นว่าไดโนเสาร์มาตอนเดียว ปิดรอยแยกแบบง่ายๆซะงั้น จุดนี้มันก็เลยเป็นข้อเสียของ อี พี นี้ครับ แต่ภาพรวมก็บอกเลยว่า อี พี ที่ หก นี้ก็เจ๋งพอที่จะสามารถมาอยู่ในอันดับที่ สาม ได้ครับ อันดับที่สอง Night Family บอกเลยนะครับว่าถ้าไม่มีตอนเปิดซีซั่นที่โคตรเจ๋ง ยังไง อี พี เนี้ยก็ต้องขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งอย่างแน่นอนแหละครับ กับคอนเซปต์การเล่าเรื่องของคนกลางคืนที่มีบุคลิกต่างจากคนกลางวันแบบสุดขั้ว และยังมีการหยิบเอาตัวละครที่คนดูอยากเห็นชูให้เป็นตัวเด่นอีกด้วย ซึ่งก็คือ Evil Summer หรือ Night Summer ที่ถูกเปรยมาก่อนที่ซีซั่นที่ หก จะฉายนั่นเองแหละครับ คือเรื่องของเรื่องเขาคิดได้ไงวะเนี่ย กับการเอาไอเดียสิ่งประดิษฐ์ให้คนกลางคืนทำสิ่งที่คนกลางวันไม่ชอบทำ อารมณ์แบบตื่นมาแล้วมีซิกแพคเลย ไม่ต้องเล่นเอง อะไรประมาณนั้นครับ โอ้ย แต่ก็ไม่แปลกหรอกที่คนกลางคืนมันจะมาเอาคืนทีหลังนะ โดยรวมแล้วทั้งฉากแอคชั่น การเล่าเรื่อง จังหวะจะโคนในการใช้ sound ประกอบสุดปั่นเนี่ย ทุกอย่างมันเรียกว่าลงตัวไปหมดเลยอะและยังเป็นหนึ่งในตอนที่สยองที่สุดในเรื่องของริกกับมอร์ตี้อีกด้วยนะ เรียกว่าถ้าดูตอนกลางคืนน่ะต้องมีแอบหลอนกันบ้างแหละ และอันดับที่หนึ่ง Solar Ricks และสำหรับอันดับที่หนึ่งนะครับ จะเป็นตอนไหนไปไม่ได้ ก็ตอนเปิดซีซั่นที่พีคที่สุดตลอดกาลนั่นเองแหละครับ ก่อนหน้านี้เราเคยถามเพื่อนๆไปแล้วว่าเห็นด้วยไหมที่ฉาก end credit ฉากเดียวของตอนแรกจะดีกว่าทั้งซีซั่นน่ะ สรุปว่าคอมเมนต์ไปทางเดียวกันหมดเลยครับว่า ใช่ เราก็เลยมั่นใจว่ายังไงตอนเปิดซีซั่นก็เจ๋งที่สุดสมคำร่ำลือนั่นแหละครับไม่ว่าจะเป็นการเฉลยปมใหญ่ของเรื่องอย่างความจริงเกี่ยวกับริกไพรม์ว่าเขาเป็นตาแท้ๆของมอร์ตี้ที่อยู่กับเรามาตลอดเรื่องหรืออย่างเรื่องริกเจ็บช้ำถึงขนาดสร้าง เอ ไอ เสียงเมียตัวเองในโรงรถแม้กระทั่งการเปิดศักราชใหม่ในซีซั่นที่เจ็ดอย่างการตามล่าตัวริกไพรม์ก็สุดยอดไม่แพ้กันเพราะถ้าเอาจริงๆนะก็มีแค่ตอนแรกตอนเดียวแล้วทั้งซีซั่นไปตามหาริกไพรม์เลยโดยที่ไม่มีตอนที่เหลือในซีซั่นที่หกก็ยังได้แต่เขาไม่เลือกทำแบบนั้นไง แถมตอนนี้ยังโชว์ให้เราเห็นอีกด้วยนะครับว่าหมอเนี่ยแหละมันคือริกที่ริกที่สุดมาโดยตลอดไม่ใช่ริก ซี หนึ่งสามเจ็ด แบบที่เราเข้าใจเพราะตาริก ซี หนึ่งสามเจ็ด เนี่ยเขายังมีความเป็นมนุษย์หลงเหลืออยู่แต่หมอเนี่ยมันทั้งฉลาดกว่าไหวพริบดีกว่ามีเล่ห์เหลี่ยมกว่าและอำมหิตกว่าอีกด้วยดูจากฉาก end credit ก็น่าจะรู้และด้วยปมต่างๆเหล่านี้แหละที่จะใช้เสริมให้ซีซั่นที่เจ็ดเป็นซีซั่นที่ดีที่สุดต่อจากตอนเปิดของซีซั่นที่หกอย่างแน่นอนแหละครับพวกเราก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปเนอะอันเนี้ยเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยแหละครับและนี่ก็คือการจัดอันดับทั้งหมดของพวกเรา Tooney Tunes แล้วนะครับส่วนตัวคิดว่าความพีคมันค่อยๆลดลงเรื่อยๆเพราะพี่แกเล่นเปิดตัวซะยิ่งใหญ่อลังการเลยใช่ไหม เข้าใจแหละว่าหลายคนอยากให้ริกกับมอร์ตี้กลับไปผจญภัยแบบซีซั่นแรกๆใช่ไหมแต่สำหรับแฟนๆบางคนนะครับเขาก็ชอบให้เรื่องราวมันต่อยอดออกไปมากกว่าจุดเดิมมาดีตรงนี้ก็ต้องยกให้เป็นการบ้านของทีมสร้างเขาแหละว่าจะเอายังไงต่อไปเพราะไม่มีทางที่จะทำออกมาถูกใจทุกคนอย่างแน่นอนแต่ยังไงก็ช่างเถอะครับไม่ว่าจะทำมาแบบไหนจะกาวมากน้อยยังไงถ้าขึ้นชื่อว่าริกกับมอร์ตี้ยังไงพวกเราก็คงพร้อมใจกันไปดูอยู่ดีจริงไหมล่ะครับและสุดท้ายก็เหมือนเดิมเนอะถ้าทุกคนชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์ครบ สามพัน ไลค์ด้วยนะครับเราจะได้รู้ว่าทุกคนชอบคลิปแบบนี้นะจะได้รีบทำมาบ่อยๆเลยและอย่าลืมว่าช่องเรามีสมัครสมาชิกแล้วนะครับเพียงแค่สามสิบห้าบาทต่อเดือนเท่านั้นเองหรือถ้าใครที่หลงมาดูแล้วยังไม่เคยกดติดตามก็ฝากกดเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วยแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ